สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูน้ำยาป่าปลาช่อนค่ะ วัตถุดิบที่มีเราก็จะมีปลาค่ะ ที่เรานำไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และเราก็จะนำมาต้มนะคะ ใส่พริกสด ข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียมลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อปลาสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ และเราก็จะมาตักแยกพริกออกไว้นะคะ เพราะว่าเราจะแกะเอาแค่เนื้อปลาค่ะ เมื่อเราแกะเนื้อปลาเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาโขลกพริก ใส่กระชายลงไปค่ะ ตามลงไปด้วยเนื้อปลา เราก็จะโขลกเนื้อปลาจนนุ่มและฟู เมื่อเราได้เนื้อปลาแล้ว น้ำของเราเดือด เราก็จะใส่ เนื้อปลาที่โขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ปลาสองตัวรู้สึกว่าจะเยอะมาก และน่าจะข้นมากวันนี้สำหรับน้ำยา ป่าปลาช่อนนะคะ น้ำซุปน้องนางจะไม่ปรุงรสเพิ่มนะคะ จะใส่เพียงแค่ชูรสลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำซุปน้องนางก็ ต้มไปพร้อมกับใส่รสดีไปด้วยค่ะ จึงมีรสชาติพอดีแล้ว แต่ถ้ามันจืดไปหน่อยก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ หรือใครชอบน้ำปลาปลาร้าก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ หอมฟุ้งไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นในการทำน้ำยาป่าปลาช่อนค่ะ